เพราะฉะนั้น outlook ของ Bitcoin เนี่ยก็ว่า long term เนี่ยมันอยู่ใน uptrend จะขึ้นอีกเยอะมาก แต่ short term เนี่ยนะฮะมันมีความเสี่ยงสูงที่ว่ามันจะเกิด correction ลงมาที่ประมาณ สองหมื่น ก่อน แล้วค่อยขึ้นไป เพราะฉะนั้นผู้เป็น
อืม
Bitcoiner ที่ชอบเล่น Bitcoin เนี่ยอดใจอีกนิดหนึ่งนะฮะการขึ้นครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ระยะยาวเนี่ยมันไปไกลมาก Bitcoin เนี่ยเอาระยะสั้นๆแล้วกันระยะแบบเอาปีนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่กี่เดือนเนี่ยนะฮะก็คาดว่าน่าจะได้เห็น สี่หมื่นสี่พัน โดยประมาณ
อืม ในปีนี้เหรอคะคุณลุง?
นะครับ ครับครับน่าจะได้เห็นระยะสั้นนะฮะ สี่หมื่น กว่า ถ้ามันขึ้นไปอีกเราไม่สามารถขึ้นทะลุได้ ก็แปลว่าหมดกำลังแล้วแค่นี้นะหมดกำลังแล้วมันก็ลงมาประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะฮะของของการขึ้น ก็น่าจะลงมาที่ประมาณแถวๆนี้ หกสิบจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก เส้นเนี้ยเห็นไหมฮะซึ่งมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่า แต่เมื่อถามมาเรื่อง แนวโน้มเกี่ยวกับเรื่อง Bitcoin ตอนนี้ก็พูดไปตามที่ตลาดเขาต้องการนะฮะก็คือ Bitcoin เนี่ยมันอยู่ในขาขึ้นครั้งใหญ่ครับขาขึ้นครั้งใหญ่แต่ว่ามันจะต้องทุกการขึ้นเนี่ยนะฮะทุกการขึ้นเนี่ยมันต้องมี correction ลงมาบ้างแล้วขึ้นแล้วก็มี correction แล้วขึ้นมันเป็นอย่างนี้เสมอนะฮะเหมือนทุกการลงครั้งใหญ่ของอะไรก็ตามมันก็ต้องมี rally ขึ้นไปบ้างแล้วก็ลงต่อแล้วก็ rally ขึ้นไปบ้างแล้วก็ลงต่อลุงคาดว่าการขึ้นของ Bitcoin เนี่ยจากฐานของมันที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าเนี่ยนะฮะมันเข้ามาถึง target ที่เราคาดการกันแล้วที่ประมาณ สามหมื่น เป็นเลขประมาณนะก็บวกลบนะฮะมันก็ขึ้นไปถึงเท่าไหร่ถึง สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นพีคอันแรกเล็กๆของของ Bitcoin ในในช่วงแรกนี้นะฮะแล้วพอถ้า Bitcoin เนี่ยถ้ามัน rally ขึ้นไปอีกในสัปดาห์วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมก็สัปดาห์นี้ถ้ามัน rally ขึ้นไปอีกแต่มันไม่สามารถทำ new high ได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นนะฮะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในในในสัปดาห์นี้ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นก็แปลว่า เราไปเจอกันอีกที ไปรอซื้อกันใหม่อะไรอีกทีรื่นเริงกันที่ประมาณ สองหมื่น คือโอกาสที่จะลงจาก สามหมื่น มาเหลือ สองหมื่น ลงทีละ หมื่นดอลลาร์เนี่ย ทีละ สามแสนกว่าบาทเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ง่ายๆเลยสำหรับ Bitcoin นะฮะ เพราะฉะนั้น outlook ของ Bitcoin เนี่ยก็ว่า long term เนี่ยมันอยู่ใน up trend จะขึ้นอีกเยอะมาก แต่ short term เนี่ยนะฮะมันมีความเสี่ยงสูงที่ว่ามันจะเกิด correction ลงมาที่ประมาณ สองหมื่น ก่อน แล้วค่อยขึ้นไป มุมมองก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ แสดงว่า สองหมื่น ของคุณลุงคือแนวรับที่สำคัญใช่ไหมคะ?
แนวรับแนวต้านเนี่ยลุงไม่มีสอนในในชมรมลุงนะ <laughs> เรื่องของของของผู้เชี่ยวชาญตลาดต่างๆเขา ลุงไม่มีแนวรับแนวต้านเพราะไม่รู้ว่ามันรับได้ยังไงต้านได้ยังไงคือหาเหตุผลไม่ค่อยเจอนะฮะ ไอ้สองหมื่นเนี่ยไม่ใช่แนวรับไม่ใช่แนวต้าน แต่เป็นการคำนวณ retracement นะฮะจาก peak ลงมา ของ Fibonacci number เป็นทฤษฎีหนึ่งนะฮะที่หนึ่งกับสองลงมาเนี่ยมันมักจะลงมาที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากจุด เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากฐานเนี่ยไปถึงพีคแล้วลงมาเนี่ยมันได้ที่ประมาณ สองหมื่น
ค่ะ
นะฮะก็ก็ไม่ใช่แนวรับหรือแนวต้านเป็นภาคคำนวณล้วนๆนะฮะเพราะว่าทางชมรมลุงเนี่ยเป็นชมรมทาง technical analysis เราใช้การคำนวณ นะฮะใช้ข้อมูลล้วนๆเพราะอันนี้ก็มาจากการคำนวณนั่นเอง โดยใช้หลักการนี้ก็ใช้หลักการเป็นตัวเลขของ
ได้เลยค่ะ
Fibonacci ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Elliott Wave ครับ
ค่ะ คุณลุงคะ ถ้าเกิดจะรบกวนให้คุณลุงช่วยโชว์กราฟด้วย คุณลุงจะสะดวกไหมคะ?
โชว์กราฟด้วยสะดวกแต่ว่าต้องหาวิธีเพราะเดี๋ยวนะมันไม่ค่อยคุ้นกับโปรแกรมนี้
ได้เลยค่ะแล้ว
Present เอ่อเขาใช้คำว่า Present นะ Share Screen นะครับ
ระหว่างนี้คุณลุง ใช่ค่ะ
คือปกติเราจะใช้ซูมกันเยอะนะฮะอันนี้อันนี้ใช้น้อยเลยงงๆหน่อยแต่ก็โอเคค่อยๆไป
ได้เลยค่ะ
เอาละ
ขอบคุณคุณลุงนะคะ
แชร์ไปละแชร์ไปละ
มาแล้วค่ะคุณลุง อา
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ อา ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกราฟของ Bitcoin ปัจจุบันนี้ เราจะเห็นว่ามันขึ้นจากเนี่ยเห็นไหมฮะ หมื่นห้าพัน เนี่ยขึ้นไปถึง สามหมื่น แล้วตอนนี้มันลงมาตรงนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ถ้ามันขึ้นไปอีกเราไม่สามารถขึ้นทะลุได้ ก็แปลว่าหมดกำลังแล้วแค่นี้ นะหมดกำลังแล้วมันก็ลงมาประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะฮะของของการขึ้น ก็น่าจะลงมาที่ประมาณแถวๆนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก เส้นเนี่ย เห็นไหมฮะ ซึ่งมันอยู่ที่ประมาณ หมื่นเก้าพัน กว่าๆลุงเลยคิดว่าประมาณเนี้ย หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ประมาณเนี้ย นะฮะ ซึ่งมันบังเอิญบังเอิญมันลงไป ได้ระดับเดียวกับการการที่ลงครั้งสุดท้ายตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ได้นับถือถ้าจะนับเป็นแนวแนวต้านก็ได้ ก็อาจจะนับ อย่างเนี้ยเป็นแนวต้านที่สำคัญของการลง แต่แนวต้านเนี่ย ทุกแนวต้านเนี่ย มันจะต้านและต้านไม่ไหวเสมอสังเกตไหม <laughs> ว่ามันจะลงทะลุลงมา ถึงคาดว่าเออ ประมาณ สองหมื่น หรืออาจจะ หมื่นเก้าพัน เป็นหางอาจจะแหย่ลงชั่วคราว นะตรงนี้เนี่ยถ้ามันลงจริงนะฮะถ้ามันลงจริง ตรงนี้สวยมาก สวยมาก ถ้าลงจริงถึงตรงนี้แล้วก็เกิดสัญญาณ ให้ให้ซื้ออีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะเป็นการเข้าซื้ออย่างสนุกสนานมากตรงนี้ เพราะฉะนั้นผู้เป็น
อืม
Bitcoiner ที่ ชอบเล่นบิตคอยน์เนี่ย อดใจอีกนิดหนึ่งนะฮะ การขึ้นครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น
ค่ะ เราพูดถึงฝั่ง แนวลงไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดพูดถึงฝั่งแนวขึ้นบ้าง Target Price ของคุณลุงเนี่ยมอง Bitcoin อยู่ที่ระดับราคาประมาณเท่าไรคะ?
เออมันลงมาที่ประมาณเนี่ยนะฮะ สองหมื่นเนี่ยนะฮะ แล้วก็มันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ก็เอาเป็นระยะสั้นแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ระยะยาวเนี่ยมันไปไกลมาก บิตคอยน์เนี่ย เอาระยะสั้นๆ แล้วกันระยะแบบเอาปีนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่กี่เดือนเนี่ย นะฮะ ก็คาดว่าน่าจะได้เห็น สี่หมื่นสี่พัน โดยประมาณ
อืม ในปีนี้เหรอคะคุณลุง?
นะครับ ครับครับ น่าจะได้เห็นระยะสั้นนะฮะ สี่หมื่น กว่า บิตคอยน์มันมันวิ่งอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
มันวิ่งน่ากลัวมากนะฮะ สี่หมื่น กว่าเนี่ยเป็นเป็นไปได้มากเลยระยะสั้น รอให้มัน มันมีข้อแม้นะว่ามันต้องลงมาแถวนี้ก่อนนะฮะ แถวประมาณ สองหมื่น ก่อน ถ้ามันไม่ลงมานะฮะ เป้าหมายการขึ้นครั้งนี้ก็ต้องเปลี่ยนไป ไปตามทฤษฎีอื่น
อืม งั้นขอเป็นกรณีถ้าเกิดมันไม่ลงบ้างคุณลุง ถ้ามันไม่ลงมันจะเป้าหมายประมาณไหนคะ?
ถ้ามันไม่ลง แปลว่าตรงนี้มันขึ้นสามารถทำนิวไฮได้ นะครับ สามารถทำนิวไฮได้ ในกรณีนั้นเนี่ยมันไม่มีแพทเทิร์นอะไรที่จะมารองรับการขึ้นทำนิวไฮครั้งนี้เนี่ยนะฮะ นะนอกจากว่า มันเป็นพีค ของของการขึ้นครั้งนี้ ซึ่งเดิมเราคิดไว้ตรงนี้ ถ้าเป็นอันใหม่เป็นก็ตรงนี้ เพราะฉะนั้นพีคข้างหน้าแนวแนวการขึ้น สั้นๆข้างหน้าถ้ามันไม่ลงนะฮะ มันอาจจะขึ้นไปถึง สามหมื่นสองพัน นิดเดียวเอง นะครับ นิดเดียวเอง อาจจะนะฮะ แต่ลุงคาดว่ามันน่าจะลงมากกว่า
อืม โอเคค่ะ เราพูดถึงมุมมองระยะสั้นก็คือภายในปีนี้ไปแล้วนะคะ กรณีที่ลงที่คุณลุงมองมากกว่าก็คือลงมาที่ สองหมื่น ก่อน แล้วก็เด้งไปที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน เหรียญเนาะ แต่กรณีที่ไม่ลงก็มองที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน เหรียญนะคะ มุมมองระยะยาวบ้างคุณลุง คืออนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงณปัจจุบันนี้ ถ้าพูดถึงระยะยาวประมาณมากกว่า ห้า ปีเนี่ย คุณลุงมอง Bitcoin Target Price ประมาณที่เท่าไหร่คะ
เรื่องระยะยาวนี่พูดไปแล้วเนี่ยมันมันเป็นเรื่อง เพ้อฝัน นะฮะแล้วก็เรื่องขำขันกัน เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราตอนเราเริ่ม ที่ชมรมเริ่มสอนบิตคอยน์ครั้งแรกในในประเทศไทยเราเข้ามาเป็นคนแรกเลยนะฮะตอนนั้นมันไม่กี่ร้อยดอลลาร์นะฮะ เราคาดว่ามันจะขึ้นไป to the moon ไม่มีใคร เข้าใจหรอกคืออะไร จะขึ้นไปเป็นพันไหมเป็นหมื่นไหมโอ้โหมันขึ้นไปถึง หกหมื่นเจ็ดหมื่น การขึ้นของบิตคอยน์เป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะมันเป็นเป็นเป็นของแปลกมาก ถ้าว่ากันโดยทฤษฎีเนี่ยซึ่งมันไม่น่าจะไปไหวนะฮะ นะฮะแต่ว่าโดยทฤษฎีเนี่ย มันไปถึงทุกที ก็คาดว่านะฮะภายในปีสองปีนี้เนี่ย นะฮะ target ของมันอยู่ที่ ประมาณ แสนสอง
อืม
แสนสองแสนสามประมาณนะแสนกว่า
ค่ะ ระยะยาวภายในประมาณ สอง ปี แต่ว่าเมื่อกี้คุณลุงพูดมานิดหนึ่งว่าคาดว่าน่าจะไปไม่ไหว เป็นเพราะอะไรคะ?
คือไม่ใช่ลงว่าเป็นการว่าคนส่วนใหญ่จะคาดว่ามันไปไม่ไหว
อืม
แต่มันไปไหวทุกที <laughs> บิตคอยน์มันเป็นอย่างนั้นนะฮะมันดูแล้วเฮ้ยเป็นไปได้ไงอย่างเดิมเนี่ยพุ่งไปเป็นหมื่นหมื่นเนี่ยเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปทุกปีนะฮะอันนี้เนี่ยนะฮะแสนกว่าเนี่ยนะฮะ ตลาดก็คาดว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกขึ้นขนาดนั้นแต่มันไปถึงทุกปีทุกทีไม่ใช่ทุกปีนะฮะและเมื่อถึงแล้วเนี่ยมันจะไปต่ออีกที่น่าตกใจคือว่าการขึ้นของมันเนี่ยถ้าไปถึงตรงประมาณแสนสามแสนสี่ได้เนี่ยเป้าหมายต่อไปของมันก็คือสองแสน นะครับอันนี้ต้องรอฮะต้องรออ่าอ่า factor ใหม่ของของ Bitcoin ที่จะเกิดขึ้นในตลาดนะฮะ คือมันจะเปลี่ยนสถานะมันไปเรื่อยๆคือเดิมจากอ่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันกลายเป็นเหรียญซึ่งเอามาซื้อขายได้จริง
ค่ะ
ต่อมาต่อมาแล้วมันราคาขึ้นไปเรื่อยเพราะว่ามันมันมีมันมีหน้าที่เอาซื้อขายได้จริง ต่อไปเมื่อมันเอามันพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเป็น store of wealth มันมันไม่มีการผลิตเพิ่มทุกคนเข้าใจแล้ว ก็เอาเป็นเป็นการเก็บออมนะฮะก็เป็น store of wealth ได้จริงมันก็พรวดขึ้นอีกไปถึง หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะฮะ คราวที่ตอนนี้มันกำลังทำหน้าที่ใหม่ ทำหน้าที่เป็น cash เป็นเงินสด นะฮะโดยที่มันสามารถใช้จ่ายได้เหมือนเงินสด ภายในหนึ่งหรือสองวินาทีเนี่ยมันสามารถเคลียร์บัญชีได้หมด โดยไม่ต้องผ่านคนกลางอะไรทั้งสิ้น มันไปทั่วโลกแล้วนะฮะ รอให้คนเข้าใจอีกนิดหนึ่ง เมื่อมัน establish ตัวมันเองได้ว่ามันคือ cash มันคือ mean of payment มันก็จะได้หน้าที่ใหม่ของมันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอันนี้นะฮะ เมื่อคนเข้าใจขึ้นมาแล้วหน้าที่ใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งแล้วเนี่ย เราก็จะได้เห็น target แรกก็คือแสนสี่ แสนสามแสนสี่แล้วต่อไปก็คือสองแสนอันนี้ที่จะตามมานะครับ ก็คอยดู development ที่มันกำลัง ก่อตัวขึ้นอย่างอย่างน่าตื่นเต้นมาก ก็การใช้บิตบิตคอยเป็น cash เนี่ยในรูปของ Lightning Network แล้วก็ใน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 การที่ node ของ Lightning Network เนี่ยได้กระจายตัวเป็นจำนวนมหาศาลเรียบร้อยแล้วในประเทศไทย และ prediction ที่ว่าเมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยธนาคารต่างๆเนี่ยจะหมด บทบาท เกือบสิ้นเชิงในสังคมของโลก ซึ่งเราก็เริ่มเห็นแล้วธนาคารต่างๆเนี่ยทยอยปิดสาขาหมดแล้ว เหลือแต่ head office เห็นไหมเพราะว่าไอ้ตัว Lightning Network นี่ก็ทำหน้าที่เป็นสาขาของธนาคารของธนาคารนั่นเอง นะครับ ใครที่เข้าใจเนี่ย ก็เปิด node ของตัวเองก่อน ก็แปลว่าตัวเองเนี่ย ในทำนองนั้นนะฮะคือแปลว่าตัวเองเนี่ยคืออะไร คือสาขาของธนาคารนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นธนาคารจะมีสาขาซึ่งเป็นกลางเนี่ยเต็มไปหมด ประสิทธิภาพมันจะสูงมากนะฮะการโอนเงินประสิทธิภาพและความโปร่งใสมันจะยอดเยี่ยมเลยนะครับ เมื่อถึงวันนั้นเนี่ย ซึ่ง บิตคอยน์มันเร็วมากนะฮะเมื่อถึงวันนั้นเนี่ยเราได้เห็นแสนกว่าแน่นอน คราวนี้เดาไม่ออกถ้าเดา development ธรรมดามันนานกว่า จะเข้าใจกัน แต่เราดู development ของ Bitcoin ซึ่งมันเร็วเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวนี้ในประเทศด้อยพัฒนาต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งในแอฟริกาก็ใช้กันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคิดว่าหยุดไม่อยู่นะฮะคิดว่าจะได้เห็นเนี่ยน่าจะปีนี้นะฮะ น่าจะปีนี้หรืออย่างช้าก็ปีหน้า มันน่าจะสนุกนะฮะมันจะวิ่งจากเนี่ยจาก จากจาก สองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยไปเป็นสองแสนสามแสนน่าสนุกน่าจับตาดู
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ